ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เราต้องอยู่บ้านใช่ไหมติดไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> เพื่อที่จะไม่ติดโควิด หลายๆคนก็จะชอบเอาหนังแบบหนังภัยพิบัติมาเปิด หรือว่าหนังซอมบี้หรือว่าหนังแบบเอเลี่ยนถล่มโลกอะไรเงี้ยหนังที่มันจะเกิดอะไรบางอย่างกับมนุษยชาติอะไรเงี้ยนะฮะทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนผมนะฮะว่ามันยังมีหนังเรื่องไหนไหมวะที่เรายังไม่ได้ดูหนังประเภทเนี้ยที่แบบ มันน่าจะ แบบ relate กับความรู้สึกของเราในช่วงนี้ได้อะนะฮะ ก็ไปเจอหนังเรื่องนึงซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยนะฮะคืออยากดูมาหลายรอบแล้วคือผมพลาดจนผมรู้ spoil หนังเกือบหมดแล้วนะฮะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ดูสักทีนึงเพื่อนผมก็เลยแบบอ่ะไปดูซะเถอะนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มีใน Netflix ด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่อง The Happening นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ที่นำแสดงโดย Mark Wahlberg นะครับแล้วก็เป็นผลงานการกำกับของคุณ M. Night Shyamalan นะครับซึ่งก็เป็นผู้กำกับหนังเจ้าพ่อหักมุมอีกคนหนึ่งนะครับที่เคยแบบว่าสร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่ The Sixth Sense นะครับยันมาเรื่องแบบ Unbreakable Sign หรือว่าอะไรต่างๆมากมายแต่แกก็มาฟอร์มตกตั้งแต่ Lady in Water หรือว่า After Life หรือ After Earth วะผมจำไม่ได้ละนะแล้วก็จะมีเรื่องไอ้ The Last Airbender ที่แบบว่าโอ้โหฟอร์มตกหนักๆเลยนะฮะ แต่หลังจากนั้นแกก็ผ่านช่วงมืดมาได้ผ่านมาจนแบบว่าเริ่มทำ The Visit แล้วก็มี Split อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มี Grasses ใช่ไหมผมไม่แน่ใจ The Glass เนี่ยนะฮะก็ แกก็เริ่มมือขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเรื่อยๆนะฮะหนังแกก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่า เรื่องเนี้ย The Happening ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แกกำลังเริ่ม comeback แล้วล่ะฝีมือของแกก็ถือว่าก็เริ่มโอเคขึ้นอะอะไรเงี้ยจากสมัยก่อนหนังที่คนผิดหวังเยอะๆอย่าง The Last Airbender อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า พอมาดูเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าก็เป็นหนังภัยพิบัติอีกเรื่องนึงซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่า อยู่ดีๆที่ผมโจหัวไว้ว่าอยู่ดีๆคนทั้งเมืองนะฮะ ก็นิ่งเฉยไปเฉยๆเลยอยู่ดีๆ freeze เหมือนโดน freeze เป็นหุ่นแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเกิดทำอะไรก็ไม่รู้บางคนขับรถก็ขับรถชน ตอไม้ขับรถชนเสาไฟฟ้าบางคนมีของมีคมอยู่มีดินสอปากกาอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ปากกาแทงคอตัวเองบางคนแบบว่า ทำอะไรอยู่ไม่รู้แบบเอาหัวไปโขกกระจกไปโดดตึกไปอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามนุษย์โดนสะกดจิตอะทุกคนเหมือนว่ามนุษย์เนี่ยโดนเหมือนถูก control ด้วยอะไรสักอย่างที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะแล้วจะต้องไปทำอะไรโง่ๆที่ทำให้ตัวเองถึงขั้นตายได้เลยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดอยู่ดีตัวเองมีปืนเนี่ยก็หยิบปืนมายิงหัวตัวเองโง่ๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่แบบว่าน่ากลัวมากแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะอะไรเงี้ยหนังก็จะค่อยๆแบบพาเราไปสำรวจว่ามัน มันเกิดผลคือมันไม่ได้บอกขนาดนั้นว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันแค่บอกว่าเนี่ยเหมือนที่หนังจั่วหัวเลยว่า don't look for the answer ก็คืออย่าหาคำตอบ เพราะว่าบางคำตอบก็สายเกินไปแล้ว it's too late นะฮะ ฉะนั้นมันก็จะได้เห็นถึงความวินาศสันตโลมากกว่าว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นยังไงต่อ คนในเมืองคนในโลกนะฮะมันจะปั่นป่วนแค่ไหนพอ เอางี้เหมือนกับทุกคนติดเชื้อไวรัสอะแต่ไวรัสชนิดนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นไวรัสที่ทำให้เราเป็นโควิดแล้วก็ป่วยเชื้อลงปอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่มันคือไวรัสที่ทำให้ชุดความคิดของเราระบบสารเคมีในสมองเราทำงานผิดปกติ ทำให้เรามีปฏิกิริยาการป้องกันตัวเองที่ทำให้เราจะมีการกระทำมีพฤติกรรมในแบบที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ในแบบที่เราจะไม่สามารถจินตนาการได้ว่าเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ นั่นก็เลยกลายเป็นหนังเรื่อง The Happening ซึ่งก็วางพล็อตไว้ประมาณนี้แล้วก็แน่นอนว่า ตัวเอกก็จะพยายามจะหนีเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าแบบเฮ้ยฉันจะหนีจะไปจากตรงนี้ได้ยังไง เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คที่นิวยอร์กเป็นที่แรกนะครับ แล้วมันก็ค่อยกระจายไปเรื่อยๆในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ และก็ต้องไปดูว่าในเรื่องนี้เขาจะวางปมอะไรไว้ยังไงบ้างนะครับ เรื่องนี้ถามว่าสำหรับผมเนี่ย ผมดูจบเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าก็เป็นการดูที่ ก็ดีเหมือนกันที่ได้เห็นอะไรอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันแบบในโลกความเป็นจริงเราก็รู้สึกว่ามันคงเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพอมามีโควิดเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะอะไรอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมล่ะนะฮะแต่เรื่องนี้เขาก็ทำมาสักพักใหญ่ๆหลายปีแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ว่า หนังมันก็ยังมีความแบบทำให้เราได้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวคือเวลามันมีภัยพิบัติอะไรเงี้ยเราจะเห็น ไอ้พวกมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงหรือว่าใครสักคนที่แบบว่าแม่งเห็นแก่ตัวมากๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นกลุ่มเลยก็ว่าได้ แต่บางคนก็จะมีน้ำใจบางคนก็แบบมาแบบไม่รู้ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายอ่ะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดซึ่งหนังเรื่องนี้ด้วยความที่ว่า M. Night เนี่ยเขาสามารถกำกับ feel แบบเหมือนหนังสยองหนังระทึกขวัญหนังที่จะต้องค่อยๆกำกับอารมณ์คนดูฉะนั้นไอ้หนังฉากที่มันเป็นภัยพิบัติต่างๆฉากฆ่าตัวตายฉากอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้สยองเท่ากับหนัง พาเราไปเจอคนที่แบบเราไม่รู้ว่าเขามาดีหรือมาร้ายเขาเป็นคนยังไงและเราจะต้องอยู่ร่วมกับเขาได้ยังไงในช่วงเวลาหนึ่งที่แบบเราไม่สามารถ หนีไปจากตรงที่ตรงนั้นได้พื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละ ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความน่ากลัวของมนุษย์ด้วยว่า จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเกิดเรื่องแบบเนี้ย มันก็จะมีคนที่แบบเราฝากผีฝากไข้ได้คนที่พยายามจะช่วยเหลือคนอื่นแต่บางคน ก็ช่วย แต่มันอาจจะมีบางอย่างที่ เป็นข้อแลกเปลี่ยน หรือว่าเป็นข้อจำกัดของเขาอะไรเงี้ยนี่ก็น่าสนใจหรือบางคนที่เห็นแก่ตัวมากๆก็กล้าที่จะรักษาชีวิตตัวเองจนทำเรื่องที่มัน น่าเศร้ามากๆได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปดูว่าหนังเรื่องนี้เขาจะเล่าอะไรยังไงบ้างแต่ถ้าผม spoil เนี่ยก็แบบ ก็ไม่อยาก spoil ขนาดนั้นเอาจริงหนังมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ ดูแล้วผิดคาดขนาดนั้นเพราะเอาจริงหนังมันก็ spoil ให้เราตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วว่ามันเป็นต้นเหตุมาจากอะไรนะฮะแต่ว่าผมไม่พูดแล้วกันไปลองดูกันเองนะฮะแต่ว่า เขาไม่ได้ห่วงว่าไอ้ต้นเหตุเนี้ย มันจะมีความสำคัญว่าโอ้โหถ้ารู้นี่หนังหมดสนุกเลยนะอะไรเงี้ย แต่การที่เราได้ตามตัวละครอะว่าแบบมันจะจบยังไงวะไอ้พวกนี้มันจะรอดไหมวะอะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ก็ต้องไปดูนะครับว่าสุดท้ายชะตากรรมของพวกตัวเอกเนี่ยเขาจะสามารถรอดจากเหตุการณ์เหล่านี้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง The Happening นะครับซึ่งก็มาในช่วงที่แบบว่าเนี่ยระหว่างที่มันมีโควิดอย่างเงี้ยนะฮะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตปกติของเราเนี่ยต้องเปลี่ยนไปหรือบางคนนี่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแบบ ตลอดกาลเลยอะไรเงี้ยครอบครัวแบบพลัดพรากครอบครัวสมาชิกในครอบครัวตายหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ก็นั่นแหละมันก็จะเหมือนหนังภัยพิบัติเรื่องอื่นๆแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นประมาณว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราต้องดิวกับอะไรอะ get ไหมคืออย่างบางเรื่องเนี่ยดิวกับสภาพอากาศแล้วก็รู้ว่าโอเคอากาศหนาวมากแบบ The Day After Tomorrow อะไรเงี้ยหรือว่าน้ำท่วมโลกแบบ2012อะไรเงี้ยโอเคหรือแม้กระทั่งซอมบี้ที่แบบโอ้ยฉันต้องหนีซอมบี้แต่อันนี้ The Happening เฮ้ยฉันไม่รู้เลยว่าอยู่ดีๆคนเป็นอะไรอะอยู่ดีๆคนหยุดกันหมดเลยอยู่ดีๆทุกคนเหมือนโดน freeze อะแล้วก็อยู่ดีๆคนก็แบบ แห่เหมือนกับฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าท้าทายกว่าฉะนั้นหนังเรื่องนี้ไม่ได้มาเพื่อที่จะให้เราหาคำตอบขนาดนั้นแต่หนังทำให้เราได้เห็นว่าบางทีการใช้ชีวิตของเราที่แบบว่าไม่ระวังการที่เราไม่เคยเตรียมตัวเพื่อรับมือกับอะไรบางอย่างที่เราไม่คาดไม่ถึงเนี่ยมันวันนึงพอมันเกิดขึ้นเนี่ยบางทีเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ก็ได้เพราะว่าเราไม่ทันตั้งตัวจริงๆแล้วบางทีพอเราแบบพอมันเจอแล้วเนี่ย มันฟรีกเอาท์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ลองดูกันเองเพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันนะฮะไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันโรคโควิดหรืออะไรงั้นนะแต่หมายความว่าทางความคิดของเราอะว่าแบบถ้าเกิดว่าโลกเรามันปั่นป่วนยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่าวันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงเราจะเตรียมรับมือยังไงเราจะมีแผน A แผน B อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบ เอาตัวเองให้รอดไปจากสถานการณ์ที่มันโหดร้ายได้นะครับเพราะว่าแน่นอนว่า ภัยพิบัติของโลกมันก็มีเหตุผลของมันในการเกิดขึ้นมาซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะยังไม่เข้าใจในวันนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับว่า ทำไมและอะไรมันทำให้เกิด happening ขึ้นนะครับ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งไปดูใน Netflix ได้ครับณตอนนี้นะครับ โอเคใครที่ชอบรีวิวก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับช่อง Big NapAT Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับก็จะมี คลิปหนังรีวิวหนัง reaction หนังนะครับมาพูดคุยทั้งในฝั่ง YouTube และ TikTok นะฮะขอบคุณทั้ง2ช่องทางนะครับที่มาฟังเรานะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะฮะ และหวังว่าจะได้ดูหนังภัยพิบัติที่มันกว่าจัดเต็มกว่านะฮะ หลังยุคโควิดนะฮะ เราจะได้รู้ว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าพีคกว่าโควิดไหมในที่เขาเอามาเล่าในหนังอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไวรัสหรือเป็นอะไรสักอย่างที่แบบ เกินจินตนาการอะไรเงี้ย แต่ว่า Happening ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไอเดียที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแหวกอยู่พอสมควรนะฮะ ลองไปดูกันเองครับว่าเป็นยังไงนะฮะ สวัสดีครับ